โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว NK Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ผมมานอกเรื่องเกมนิดนึงนะครับ พอดี ผมจะเข้าเว็บเว็บหนึ่งนะครับ แล้วผมลืมรหัสผ่านนะครับ เออ แล้วพอดีผมนึกไม่ออกนะครับ ว่ารหัสผ่านเว็บเว็บนั้นอ่ะ มันเป็นเว็บอะไร ก็ เออเราแล้วเราจะหารหัสผ่านได้ยังไงก็ ผมก็เลยมีวิธีทีหนึ่งที่ผมเคยใช้อยู่ก็มันเป็นวิธีที่ ใช้มานานแล้วแหละครับ วิธีนี้ไม่ไม่ได้ว่าเพิ่งใช้กันเมื่อปีนี้นะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบ ก็สามารถดูได้ปกตินะครับ วิธีนี้จะสามารถดูได้ทั้งในมือถือ ได้ทั้ง พี ซี นะครับ วิธีดูรหัสผ่านที่เราเราเคยเซฟไว้ในตัว Google Chrome นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บต่างๆ เว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเคยเซฟไว้นะครับ เช่นเพื่อนๆสมัคร User อะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆมี User นี้แล้วก็เซฟไว้ในชื่อนี้ เพื่อนๆก็สามารถดูรหัสผ่านได้ทั้งหมดในตัวของของมันเลยนะครับ วิธีการดูรหัสผ่านที่เพื่อนๆลืมไว้นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเข้าได้ยังไงนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเข้า Facebook นะครับ Facebook เนี่ย แล้วเป็นไอ้ Facebook ที่ผมทำไว้นานแล้วแหละ คือเปิดไว้นานแล้วแหละ แต่ผมไม่ค่อยได้เข้าไป แล้วผมลืมว่ารหัสผ่านมันรหัสอะไร สมมุติว่ารหัสผ่านนี้ รหัสผ่านมันไม่ถูกต้องนะครับ สมมติว่ารหัสผ่านเนี่ยมันไม่ถูกต้อง แล้ว ผมลืมรหัสผ่านเนี่ย ผมอยากจะรู้เนี่ยรหัสผ่านเนี่ยรหัสผ่านอะไรนะครับ เราจะดูได้จากจากตรงไหนนะครับ วิธีการดูง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ ทั้งในมือถือและก็ ทั้ง พี ซี นะครับ อ่า เริ่มต้นให้เพื่อนๆคลิกมาที่ตัวไข่ปลาสามตัวตัวนี้นะครับ ตัวตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ตั้งค่านะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ ไปช้าๆนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเพื่อนๆจะเห็นคำว่า รหัสผ่านนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ รหัสผ่าน วิธีการชำระเงินอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจ เพื่อนๆจะดูรหัสผ่าน เพื่อนๆต้องเข้ามาที่หัวข้อรหัสผ่านนะครับ มาที่หัวข้อนี้ คลิกเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมารหัสผ่านที่เราเคยสมัครเว็บต่างๆไว้นะครับ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับว่า user ผมจะเป็นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวป้องกันการโดนแฮ็กโดนโจรกรรมข้อมูลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เว็บเว็บหนึ่งก็ได้ครับ อย่าง Facebook อ่า Facebook นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น อันนี้จะผมจะขอขอเบอร์ไว้นะครับจะเปิดแค่ท้ายๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับไอ้รูปเป็นรูปตานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูรหัสผ่านเรานะครับ แค่เพื่อนๆกดคลิกไปที่รูปตานะครับ รหัสผ่านทุกรหัสผ่านมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อย่างเมื่อกี้นี้ ชื่อเว็บชื่อเมลผมก็จะเป็นชื่อเซียนฟุตบอลนี่นะครับที่ผมทำไว้ตั้งนานแล้วแหละเป็น Facebook ไก่เอาไว้สำหรับสมัครนู่นสมัครนี่นะครับ เวลาเราจะดูรหัสผ่านมันเราลืมปุ๊บเราก็กดที่รูปตาแล้วมันก็จะขึ้นรหัสผ่านโชว์มานะครับ วิธีจะเอารหัสผ่านไปใช้ก็คือคัดลอกรหัสผ่านนะครับแล้วคัดลอกรหัสผ่านปุ๊บ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ได้เลย ครับกดวางแล้วก็เข้าสู่ระบบปกติได้เลยนะครับ ส่วนเว็บอื่นๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ รหัสผ่านตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook เว็บต่างๆเว็บนู่นเว็บนี่ที่เพื่อนๆเคยสมัครไว้แล้วลืมแต่เพื่อนๆเซฟไว้ที่ตัว Google Chrome อ่ะ มันสามารถโยกขึ้นมาดูได้หมดเลยนะ เพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจผมจะทำซ้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เราไปที่ ตัวไข่ปลาสามจุดนะครับในมือถือก็ไปที่ตัวเดียวกันนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ คลิกไปที่ตัวไข่ปลาตั้งค่า ไปที่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ไปเปิดดู รหัสผ่านที่เราเคยเซฟเซฟไว้นะครับของผมจะเซฟไว้เยอะมาก นี่แหละก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมลืมนะครับเพราะเว็บผมเซฟไว้เยอะเยอะจริงๆ อ่า โอเคครับส่วนวิธีที่สอง เวลาเราจะไปดู รหัสผ่านของเครื่องอื่นนะครับที่ไม่ใช่เครื่องเราหรือเครื่องเราเองนี่แหละแต่เราก็ลืมไปแล้วแหละรหัสผ่านเนี่ยรหัสผ่านอะไรเราอยากจะเอารหัสผ่านเนี่ยไปสมัคร อันอื่นโดยใช้รหัสผ่านเดียวกัน แต่เราลืมวิธีการวิธีทำง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนๆกด เอฟ สอง ครับ มันจะขึ้นหน้าแท็บตัวนี้มานะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆจะ เลื่อนเมาส์มันจะเห็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเลื่อนเลื่อนมา เลื่อนลงเลื่อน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 ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า แอล ไอ นะครับกดลงมานะครับ ลงมาลงมาจนมันเป็นเนี่ยรูปสีฟ้าตรงกลางนี่เห็นไหม ปึ๊บ กดลงมาครับ เราก็เลื่อนตามมันลงมาเลย เลื่อนมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับเรามาที่ตัวนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นฟ้าๆที่ครอบคลุมกับตัวรหัสตัวนี้เราไหม เห็นแล้วนะ อ่า ก็เลื่อนลงมาอีกครับ มันจะเล็กลงเรื่อยเล็กลงเรื่อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมามันเล็กลงละ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเล็กลงมาแล้วครับอ่าเพื่อนๆจะเห็นกรอบแคบลงมาแล้วเห็นนะ โอเคกดเลื่อนลงมา นี่มันจะมีสองช่องให้เลือกแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูรหัสผ่านของเพื่อนคนอื่นที่เซฟไว้ในเครื่องนะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ อ่า นี่ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาอันที่ว่ามันครอบเป็นตัวสีฟ้าอยู่ด้านล่างนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่มันจะมีสองอันมีอันนี้ปุ๊บ เลื่อนลงมา เพื่อนๆจะเห็นคำว่า input type นะครับ อันแรกจะเป็น password นะครับ name password ไอ ดี password นะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนให้มันสามารถโชว์ password ได้นะครับให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ตัวนี้ นะให้มันครอบคลุมตัว password นะครับเพื่อนๆเปลี่ยนเลขเป็นเลขหนึ่ง นี่เห็นไหมแล้วเพื่อนๆก็ enter ปุ๊บมันก็จะโชว์รหัสผ่านละ แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเบอร์รหัสผ่านผมไว้นะครับกันโดนโจรกรรมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมมันก็ โชว์แล้ว password ใครทำยังไม่ได้หรือเอ่อยังไม่เข้าใจนะครับค่อยๆทำไปดูไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆหัดทำไปนะครับ มันจะทำเป็นเอง นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจมีอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอ่อแล้วก็ฝากติดตามเพจของ NK Gamer ไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆมีคำถามใดๆก็คอมเมนต์กันมานะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆอยากจะรู้อะไรที่มันลึกกว่านี้ก็ฝากติดตามเพจของ NK Gamer ด้วยนะครับหรือ inbox ไปที่เพจ NK Gamer ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้โอจากช่อง NK Gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับฝากกดเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ